สับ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 
ปล่อยเบรกนะครับผม เดี๋ยวผมจะโยกซ้ายขวานะ อ่าอันนี้หันหางขวางลมนะครับ ลมแรงมาก ขวานะครับ ปล่อยเบรกนะครับ ซ้ายนะครับ ปล่อยเบรกนะครับผม แบตเตอรี่ก็หกเซลล์ก้อนใหญ่นะครับ
ครับผมนี่นะครับลำ เอ็ม ดี ห้าร้อย นะครับที่มีปัญหานะครับผม ก็ มัน มีเขาเรามาตั้งแต่อาการบินของตัวลำนะครับผมตัวลำนะครับลำนี้เคยบินได้นิ่งปกตินะครับแต่ว่าชุดไฟมันเป็นชุดไฟเก่านะครับและชุดไฟก็เคยตกมาด้วยนะครับพวก servo ทั้งลำเลยนะครับผม แล้วก็กล่อง เอช วัน นะครับก็เป็นกล่องเดิมกล่องเก่านะครับผมใช้งานมานานมากแล้วแล้วก็เป็นเวอร์ชันแรกนะครับตอนนี้ ปัญหาของเขาก็คือเขาจับดาวเทียมได้น้อยน้อยกว่าปกตินะครับจากที่ไป test ที่สนามฟ้าเปิดโล่งๆนะครับจับดาวเทียมได้ประมาณ หกถึงเจ็ด ดวงเท่านั้นซึ่งผิดปกตินะครับปกติต้องจับได้ประมาณ สิบห้า ดวงขึ้นไปนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มมีปัญหาแล้วครับ connect กับคอมพิวเตอร์ไม่ได้นะครับผมนี่นะครับ เห็นไหมครับมันไม่โชว์ COM port นี่นะครับ ไม่โชว์ COM port ขึ้นมานะครับ ทั้งๆที่กล่องอื่นลำอื่นเวลาผมเซตเสียบได้ปกติเนี่ยครับ เสียบ ยู เอส บี แล้วก็ไฟเข้ากล่องเห็นไหมครับแต่ว่า Connect ไม่ได้อันนี้ผิดปกติมากนะครับ อันนี้คือเป็นปัญหาที่ตัว ชุด เอช วัน เลยนะครับผมส่วน servo เนี่ยมีอาการอยู่แล้วนะครับบินแล้วมันมันเอียงอยู่ดีๆมันก็แถไปด้านหนึ่งคุมลำได้บ้างไม่ได้บ้างอันนั้นเป็นที่ชุดไฟนะครับผมเพราะว่าตัว servo มันมีการร้องทั้งลำเลยนะครับผม นี่นะครับแต่อันเนี้ยเป็นอาการที่กล่องนะครับผม ครับตอนนี้ก็ถอดตัวเฟรมในออกมาแล้วนะครับวันนี้ก็ เดี๋ยวจะต้อง เปลี่ยนกล่อง เอช วัน นี่นะครับ แล้วเดี๋ยวบินกันนะครับผม นี่ก็เดี๋ยวเอา กล่องใหม่นะครับ นี่นะครับกล่องใหม่ นะครับยังอยู่ในซีลนะครับผมเดี๋ยวก็ทำการ แกะแล้วก็ใส่ test บินนะครับ ครับผมแล้วตอนนี้นะครับก็เซตเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่นะครับเปลี่ยนชุดกล่อง อ่าชุด เอช วัน ใหม่ไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ เชื่อมต่อเข้าคอมพิวเตอร์นะครับนี่นะครับเห็นไหมครับ ศูนย์นาทีนะครับเป็นกล่องใหม่มือหนึ่งแกะกล่องเลยนะครับผม โอเคครับก็เซตเสร็จเรียบร้อยนะครับที่เหลือก็ไป test บินกันครับ ครับผมนี่นะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ สรุปนะครับก็ที่เปลี่ยนไปนะครับ เราเปลี่ยนกล่อง เอช วัน นะครับ เนื่องจากว่ากล่อง เอช วัน Connect Computer ไม่ได้นะครับผมแล้วก็เจอดาวเทียมเพียงแค่ หกถึงเจ็ด ดวงนะครับ ซึ่งไม่ปลอดภัยในการบิน ส่วนก่อนหน้านี้นะครับผมชุดไฟเดิมเนี่ยเป็นของ เค เอส ที เป็นชุดไฟที่บินตกมานะครับ บินตกหนักมาทั้งลำนะครับผมลำนี้นะครับเปลี่ยนไป เอ่อเปลี่ยนอะไหล่ไปเยอะนะครับ แต่ว่าชุดไฟเนี่ยรอบที่แล้วเนี่ยไม่ได้เปลี่ยน เพราะว่าเห็นว่าเขายังบินได้นะครับ แต่คราวนี้อาการเขาออกนะครับผมอาการออกแบบนี้น่ากลัวก็เลยจำเป็นต้องเปลี่ยนชุดไฟนะครับ ซึ่งแจ้งพี่เจ้าของลำแล้วพี่เจ้าของลำบอกว่าเปลี่ยนได้เลยนะครับผมอะไรที่มีปัญหาเปลี่ยนได้เลยนะครับ ก็เปลี่ยนยก pitch ไปนะครับ เป็นของ จี ดับเบิลยู ดี High Volt นะครับผมตัวนี้นะครับของ Size500 นะครับผมซึ่งต้องเซาะร่องเฟรมนะครับ เพราะว่าตัวมอเตอร์ของเขาเนี่ยจะขนาดใหญ่กว่า servo size ที่เท่ากันด้านข้างเนี่ย มอเตอร์ที่ทำงานของ servo ด้านข้างตัวนี้นะครับมันจะใหญ่นะครับผมใหญ่กว่าปกติจึงต้องเซาะร่องนะครับเพื่อให้ servo เนี่ยเข้าได้ร่องอ่ะเท่ากันแต่ตูดของมอเตอร์มันใหญ่กว่า servo ทั่วไปเพราะมันออกมาข้างนอกเคส อันนี้เป็น ข้อดีของเขาก็คือเขามีกำลังที่มากกว่า แต่ข้อเสียก็คือในสำหรับเฟรม นะครับบางรุ่นเราต้องเซาะถึงจะเอาเข้าได้ ผมก็ทำการแก้ไขตัวยก pitch เซาะร่องให้ทั้ง สาม จุดเข้าได้ปกติไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็กันหางก็เป็น จี ดี ดับเบิลยู เหมือนกันนะครับผมเป็น High Volt เหมือนกัน ก็คือเป็นชุดไฟ High Volt ทั้งลำนะครับ เสร็จแล้วนะครับที่ผมตั้งข้อสังเกตไว้ตอนแรก เพราะว่าผมดูจากรหัสไฟที่กล่องนะครับ มันแจ้งเหมือนประมาณว่าไฟ ระบบไฟฟ้าเนี่ยมันน้อยเกินปกติ มันจะมีรหัสไฟของมันแจ้งอยู่ที่กล่อง เอช วัน นะครับผมนะครับผมก็ทำการเช็คที่ speed ตอนแรกก็คือ นึกว่าจะต้องเปลี่ยน speed ด้วยนะครับเขาปล่อยรอบได้ ยังปล่อยรอบได้ปกติทุกอย่างเลยนะครับ แต่ก็แค่ว่าเมื่อสถาสถานะไฟเนี่ยมันแจ้งนะครับผมเราก็ต้องมาไล่เช็คดูเอา program card นะครับเนี่ยครับเอา program card มาเซตนะครับเท่านั้นเองไม่มีอะไรเลยนะครับผมก็ใช้งานได้ปกตินะครับ speed ก็ไม่ต้องเสียเงินซื้อใหม่นะครับผม โอเคครับ นี่นะครับก็เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราไป test บินกันไปลุยครับ ครับผมต่อมานะครับก็เป็นเรื่อง ซี จี ของลำนะครับอันนี้ผมก็ทำการถ่วงตะกั่วเพิ่มไปให้ที่บริเวณหัวนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปถ่วงที่จุดอื่นจะต้องใช้ตะกั่วเยอะมากนะครับอันนี้ถ้าถ่วงที่บริเวณหัวมันจะกดหัวด้านหน้าได้ดีที่สุดนะครับผม นี่นะครับก็เลยถ่วงได้ประมาณเท่านี้นะครับแต่ก็ยังออกอาการท้ายหนักๆอยู่นิดนึงเพราะว่าเนื่องจากว่าลำนี้กลไกหางเขาเป็น four blade นะครับด้านท้ายมันจะค่อนข้างหนักกว่าปกตินิดหน่อยนะครับผม ก็โอเคครับผมก็ถ่วงให้ ซี จี มันโอเคที่สุด จริงๆถ้าจะถ่วงให้ดีกว่านี้เนี่ยต้องอ่ามีตะกั่วลงมาตรงนี้อีกประมาณสักสามชุดนะครับ เนี่ยสามชุดตรงนี้นะครับแต่ว่าผมมองว่ามันหนักมากจนเกินไปนะครับ มันมันจะเป็นภาระที่ตัวลำแล้วอันเนี้ยนะครับ เราไป test บินดูก่อน ถ้าเกิดว่า test บินแล้วนะครับ อาการเนี่ยท้ายไม่ได้ห้อยหนักจนน่าเกลียดนะครับ เราก็จบแค่นี้นะครับผม เพราะว่าเราไม่ควรไปเพิ่มภาระของตัวลำให้มากไปกว่านี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า test บินดูแล้วนะครับ ท้ายมันแบบห้อยแบบน่าเกลียดยังไงมันก็หนีไม่พ้นก็ต้องถ่วงตะกั่วเพิ่มไปนะครับ ซึ่งตะกั่วเนี่ยผม มีพร้อมนะครับ นี่ครับ เพียบเลยนะครับผม มีอีกเป็นอีกหลายชุดนะครับ โอเคครับผม เราก็ไปลุยกันเลยครับ นี่นะครับ ครับผม และเพื่อความปลอดภัยที่สุดนะครับ เพราะว่าเป็นฮอใส่ body scale นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาชุดขาปิงปองของ Sizeห้าร้อยขึ้นไปเนี่ยไปใช้ด้วยนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะกางกากบาทเสร็จแล้ว ผมก็จะติดตั้งเข้าไปที่ขาสกีนะครับ เพราะว่าอย่างที่เราเห็นในตอนต้นคลิปนะครับ ว่าปัญหาของมันนี่คือตัวลำคุมไม่ได้ส่ายหมุนนะครับ ต่อให้เราเปลี่ยนชุดไฟแล้วเปลี่ยนกล่อง เอช วัน แล้วเราก็ควรจะต้อง safety ไว้นะครับ เอาให้ปลอดภัยที่สุดนะครับผม เพราะว่าลำมันมีอาการที่น่ากลัวออกมาให้เราเห็นนะฮะ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเราไปทดสอบบินด้วยขาปิงปอง เสร็จแล้วผ่านดียังไงแล้วค่อยมาบินด้วยตัวลำแบบไม่มีขาปิงปองอีกที โอเคครับ ไปลุยกันครับ ครับ นี่เราก็ถึงสนามแล้วนะครับ ตอนนี้อุปกรณ์ทุกอย่างครบนะครับ ที่จะต้องใช้ในการเซต นี่ครับผม ตัวลำนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะ test บิน ลมก็ค่อนข้างแรงนะครับ ก็หน้าหนาวนะครับ ลมพัดมา เรื่อยๆนะครับผม อ่ะ แรง เริ่มแรง โอเคครับ แต่เรา test ได้ครับผม ยิ่งเป็นฮอ จี พี เอส ยิ่งควรต้อง test ตอนที่มีลมนะครับ นี่นะครับ ไปลุยครับผม ตอนนี้ก็กำลังจะ นะครับ calibrate นะครับ อันนี้คือเปลี่ยนกล่องใหม่เลยนะครับ นี่นะครับ ศูนย์นาที ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ตอนนี้เจอดาวเทียม ยี่สิบเอ็ด ดวง ก็พร้อม calibrate แล้วครับ สำหรับลำนี้นะครับ
และการออกกำลังกาย ดูแลบุคลากรหน้า โดยเฉพาะเด็กเล็ก ไม่อยู่กลางแดด ต้องตาบ่อยๆให้ร่างกายมีความร้อนทำให้อุณหภูมิในร่างกายลดลง เมื่อเราพักเที่ยงร่างกายจะออกอากาศเป็นเวลานานจะเป็นผลดีให้ต้นว่า หาก
<laughs>
แต่ลมพัดผ่าน ได้บอก นั้นคือระดับธรรมชาติ
มานี่เลย นี่นะครับผม stabilize นะครับ ถอยหลัง ปล่อย นะครับ เดินหน้า ปล่อย เดี๋ยวหันหางนะครับ อันนี้ผมหันหางขวางลมอยู่นะครับ อ่าโอเคนะครับ เนื่องจากว่าลำนี้นะครับผม แก้ไขปัญหาเยอะมากนะครับผม แล้วก็ชุดไฟของชุดเดิมอ่ะที่ตัวลำเคยตกแหลกมานะครับ ชุดไฟอ่ะมันไม่ไหวแล้วนะครับ บินแล้วหางหมุนเลยนะครับผม ก็ทำการเปลี่ยนชุดไฟใหม่หมดนะครับ แล้วก็กล่อง เอช วัน ด้วยนะครับ กล่อง เอช วัน จับดาวเทียมได้แค่เจ็ดดวงนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวให้ไปดูใกล้ๆเนาะ เห็นไหมครับ เป็นขาปิงปองที่ใช้กับ Size ห้าร้อยขึ้นไปนะครับผม มันจะได้ปลอดภัยขึ้นนะครับ เพราะว่าตอน test อ่ะ มันหมุนติ้วเลยนะครับ อ่า นี่ครับผม เอาให้ชัวร์นะครับ position hold นะ นี่นะครับ ก่อนลงจอดนะครับผม ก็ เช็ค position hold ของกล่องอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นกล่องเดิมมันจะไม่อยู่นิ่งเลยนะครับผม อ่า เราเตรียมลงจอดเนาะ ปึ๊บ ตัดคันเร่ง โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม นี่ครับผม วันนี้ก็ลมแรงนะครับ เข้าหน้าหนาวนะครับผม ตัวนี้เป็นหางกลไกสายพานนะครับผม ดูจากยอดไม้นะครับ ลมแรงพัดไปทางนี้นะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเช็ค stabilize แล้วนะครับ ก็หันหางนะครับ นี่นะครับ หันหางซ้าย หันหางขวา นะครับ เดินหน้า ปล่อยเบรกนะครับ ถอยหลังนะครับ ปล่อยเบรกนะครับผม เดี๋ยวผมจะโยกซ้ายขวานะ อันนี้หันหางขวางลมนะครับ ลมแรงมาก ขวานะครับ ปล่อยเบรกนะครับ ซ้ายนะครับ ปล่อยเบรกนะครับผม โอเคครับ ก็เดินทางกันเบาๆนะครับ ถ่วงตะกั่วไว้ให้แล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่วงเยอะจนเกินไปนะครับ เอาแต่แบบกำลังดีนะครับผม เพราะว่าลำก็ค่อนข้างหนักนะครับ แบตเตอรี่ก็หกเซลล์ก้อนใหญ่นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ test แบตเตอรี่หลังจากถอดขาสกีนะครับ ก็เดี๋ยวทำการจอดได้นะครับ อ่า โอเคนะครับผม นี่นะครับ เช็ค position hold อีกครั้งนะครับ โอเค ลงจอดได้ครับ ครับผม เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมสำหรับงานลำนี้นะครับ เอ็ม ดี ห้าร้อย นะครับ เป็นฮอขนาด ห้าร้อย นะครับ เป็นไซส์ ห้าร้อย หางเป็นกลไกสายพานนะครับผม แล้วก็เป็นโฟเบตนะครับ อันนี้เป็นงานซ่อมเซตนะครับผม เปลี่ยนซ่อมเซตนะครับ test บินจนอาการที่เกิดขึ้นหายไปลมแรง อาการที่เกิดขึ้นก็คือยกตัวลำแล้วตัวลำไม่นิ่งส่ายแล้วก็หมุนนะครับ บินไม่ได้เลยนะครับ ซึ่งอันตรายมากนะครับ แต่ว่า ลงจอดทันนะครับผมก็ทำการแก้ไขปัญหาต่างๆ เรียบร้อยแล้วลำนี้สำหรับลำนี้นี่ test หลายรอบมากนะครับผมกว่าจะจบปัญหานะครับ โอเคครับ ก็เปลี่ยนไปหลายจุดนะครับผม
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ